สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้วันนี้ก็มา ติดไฟจะเผาพริกเผาเกลือไม่ใช่เผาพริกเผากระเทียม เผาหอมทำน้ำพริกหนุ่มนะคะพอดี เพื่อนที่ทำงานเอาพริกมาให้เยอะมาก เนี่ยค่ะ ก็เลยจะต้องทำน้ำพริก มันเยอะจริงๆไม่รู้จะทำอะไรกินตัวเองก็เลย วันนี้ดู ก็ใช้ความสามารถในการก่อไฟอยู่ประมาณ สามสิบกว่านาทีควันขโมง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 โชงเชงเลยค่ะโอ้ย ใช้เตา เดี๋ยวย่าง เดี๋ยวเอา เอาหอมเอาหอมกับกระเทียมทิ้งลงไฟเลยเนาะ ตอนแรกว่าจะใส่ไอ้เนี่ย ใส่ไอ้เหล็กปิ้ง ถ้าใส่เหล็กปิ้งมันก็คง คงช้าใช่ไหมถ้าเผามันก็ต้องเอาลงเผาแบบนี้เลยใช่ปะ คือหอมแดงไม่มีไงคะหอมแดงไม่มีก็เลยต้องใช้หอมหอมหัวใหญ่ ใช้หอมหัวใหญ่แทน ก็มาลองดูว่าหอมหัวใหญ่ทำ น้ำพริกหนุ่มจะอร่อยไหมนะคะ หอมหัวแดงแล้วก็หอมแขกหอมแขกที่ปลูกเอาไว้ค่ะ ก็ผสมผสานกันเข้าไปเนาะ ส่วนกระเทียมนี่ก็จะเป็นกระเทียมจีนเนาะกระเทียมจีนที่ญี่ปุ่นก็ปลูกนะคะแต่ แต่ได้ไม่สวยขนาดนี้อืมควัน อ้ายมาดูว่ามันทรมานขนาดไหนในการทำน้ำพริกแต่ละครั้ง ก็ตอนนี้หอมกับกระเทียมก็ได้ที่แล้วนะคะก็จะโขลกหอมกับกระเทียมก่อนเนาะ โขลกหอมกับกระเทียมก่อน กระเทียมสองหัว พริกหนึ่งกระจาด <laughs> สองหัวใหญ่นะคะไม่ใช่สองกีบนะ สองหัวใหญ่ๆอยู่นะ ก็ เขาเรียกอะไรนะ คือคนญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่ชอบกินกระเทียมกัน คือถ้ามีกลิ่นกระเทียมออกจากปากเราเยอะๆเขาจะบอกว่าเราปากเหม็นนะคะ ก็ ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่าเราทำงาน ทำงานอยู่กับ คนหมู่มากคนญี่ปุ่นที่ชอบกินกระเทียมก็มีนะคะ แต่เขาก็จะ ระมัดระวังมากเรื่องกลิ่นปากเขาก็จะชอบถาม มีกลิ่นกระเทียมไหมฉันกินกระเทียมมาเมื่อคืนนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะถามอย่างนี้ค่ะ แล้วนั่นแหละก็คือเราทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องระวัง ระวังกลิ่นปากด้วยนะคะ แต่ทำไมเขา เขาไม่ระวังกลิ่นกลิ่นปลา กินปลาซาซิมิก็ไม่รู้นะ เพราะว่าถ้าคนไหนกินกินปลาซาซิมิมานี่เราจะได้กิน กินปลา กินปลาเหมือนกับปลาร้าเนาะมันออกมาจากปากเขาอะ แบบนั้นเลยบอกเราก็ต้องถามว่าเออคุณกินซาซิมิมาใช่ไหมเมื่อคืนนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกเอารู้ได้ไงอะไรเงี้ย เพราะเราเป็นคนที่ไม่กินดิบเนาะเราก็จะรู้ เราก็จะได้กินเราก็จะรู้ไง อย่างคนที่ดูดบุหรี่ดื่มเหล้าอย่างเงี้ยใช่ไหม เราเป็นคนไม่ดูดบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าเราก็จะได้กิน พอได้กินแล้วเราก็จะรู้ไงว่าเออคนนี้กินอะไรมาอะไรเงี้ย นั่นนะคะก็คือ สำหรับคนที่ไม่ดื่มนะคนสำหรับคนที่สังเกตอ่ะ ก็คือเราก็คุกคีอยู่กับคนดื่มคนดูดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราคุกคีกับเขาได้แต่เราเราอย่าไปทำเท่านั้นแหละค่ะ ก็มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งดีนะถ้าเราคิด คิดจะว่าเออค่าบุหรี่ ค่าบุหรี่หนึ่งซองเนี่ยเท่ากับ ค่าอะไรนะคะ ค่าราเมนนะค่าก๋วยเตี๋ยวเราหนึ่งชามเราอิ่มท้องได้เลยอะถ้าเรามาคิดใส่แบบนี้เราก็จะเสียดายเงิน เสียดายเงินค่าบุหรี่ทันทีเลยนะคะ นั่นแหละนิ่มจะจะสอนลูกสอนหลานเนาะ แต่ลูกชายก็ดูดบุหรี่เนาะก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็บอกว่าอย่าดูดเลยเสียดายตังอะไรเงี้ย เขาคือผู้ชายอะทำงานถ้ามันเครียดแล้วมันก็ต้องดูดบุหรี่ใช่ไหมคะ นั่นนะคะ โอเคได้แล้ว เอามาโขลกกัน เอาโคกออกมาข้างนอก <laughs> โอเคส่วน พริกที่นิ่มใช้กระดาษฟอยล์ห่อไปเผานะคะ ก็จะได้มี จะได้ไม่มีอะไรนะคะ ขี้เถ้าเนาะ นี่ค่ะก็เผาโอเคได้อยู่ นะก็เอาลงโคกเลยอูร้อนนะ เดี๋ยวลงโคกกันค่ะ เอาโขกไปทีละน้อย โอเค เดี๋ยวเราจะมาห่อใหม่ เยอะมาก ตอนนี้ก็เอาลงเผาแล้วอีกชุดหนึ่งนะคะก็จะเผาไปเรื่อยๆ เยอะจริงๆนะคะ อืม ก็คงต้องทำไปให้กินทั้งโรงงานละค่ะ ใครชอบก็กินนะคะ ก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะคะ สุกก็เอาลงมาโขลกสุกก็ลงมาโขลกนะคะ พริกก็จะเยอะขึ้นหน่อย จะเป็นน้ำพริกหนุ่มหรือจะเป็นน้ำพริก อะไรก็แล้วแต่ <laughs> เพราะว่ามีทั้งพริกแดงทั้งพริก มีทั้งพริกแดงแล้วก็ พริกเขียวนะคะ นี่แหละค่ะ แจ่วที่ทำก็เอาไปให้เพื่อนที่ทำงานกินด้วยนะคะ ก็ กินจนโอ้ เผ็ดมากมากเผ็ดจนไม่มีคำพูดเลยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะสำหรับ การติดตามรับชมการทำน้ำพริกนะคะ คนอยู่ต่างบ้านต่างเมือง กินแค่นี้ก็แซ่บสุดๆค่ะ ขอบคุณนะคะ